สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ ให้มาเบิ่งโรงเก็บฟางค่ะ นี่เลย ฟางที่เฮาอัดค่ะ ปีนี้บ่ได้หลายค่ะ อัดบ่ทัน ได้ 100 กว่าก้อนค่ะ 150 แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นฟางข้าวเจ้าที่คีบมาค่ะ แต่บ่ได้ทำการอัดเนาะ บกไปหลายแล้วค่ะ ให้เด็กน้อยกิน คาดว่ากะน่าจะบ่พอเพียงสำหรับปีนี้ดอก จะได้อยู่ราวๆ เดือน 2 เดือนนี่ค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยกินเก่งหลาย นี่ค่ะ เครื่องตัดหญ้าสองสามโตค่ะ ตัดหญ้าแพงโกลาให้เด็กๆ กิน กะเริ่มเอามุ้งลงแล้วค่ะ แลงประมาณนี้ เขาก็จะเริ่มเอามุ้งลงให้เด็กน้อยค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นแมลงตามมุ้งค่ะ แล้วก็รอมืดเช้าลาวกว่านี้ค่ะ พระอาทิตย์ตก โซลาร์เซลล์กะเฮาตั้งเป็นระบบอัตโนมัติไว้ค่ะ มันก็สิติดค่ะ เป็นไฟไล่แมลงค่ะ สีส้มๆ แดงๆ เปิดไว้ไล่แมงให้เด็กน้อยค่ะ สำหรับควายใหญ่กะบ่ส่ำใดค่ะ หนังเขาหนาเนาะ ยุงอิหยังกะสิกัดยากแน่ แต่โตน้อยค่ะ สงสารค่ะ เนื้อหนังเขายังอ่อนอยู่ ย้านยุงค่ะ ยุงตัวใหญ่ ยุงลาย ยุงป่านี่ค่ะ มันสูบกินเลือดเนาะ อาจจะเฮ็ดให้เป็นโรคได้ค่ะ ตอนแลงนี่ค่ะ เฮาก็ได้ทำการเอาหญ้าให้กินแล้วเนาะ ตัดหญ้ามาค่ะ หนึ่งตะกร้า ที่เห็นอยู่นี่ค่ะ ยัดๆ เลยค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยฟางอีกค่ะ หนึ่งตะกร้า บ่ใคร่อัดค่ะ ไว้ให้เขาเคี้ยวเอื้องยามมื้อคืนเนาะ สิได้ซอยในการเคลือบย่อยหญ้า ย่อยอาหารของเขา ขับสวาบค่ะ เพื่อที่ให้เขาขี้ออกมา <laughs> เป็นก้อนค่ะ น้องมุกดา เห็นบ่คะ มุกดาน้อย น้องมุกดา หนูมานี่สิลูก มุกดา แอะ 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 มาแม่ เที่ยวเป็นละค่ะ อีหล่าได้ 9 มื้อ 10 มื้อแล้ว อีหล่าคลอดวันที่ 24 ค่ะ นี่แม่ของเพิ่น แม่ค้ำคูณโตใหญ่แท้ค่ะ ออกลูกมารอบนี้บ่สมโตเลย คลอดก่อนกำหนดค่ะ 1 เดือนกับอีก 7 วัน ลาวก็เลยเป็นควายสาวน้อยแคระค่ะ แต่ว่าเนื้อลาวยังหลวม หนังลาวก็หลวมๆ หนังยานๆ หนังคอลาวหลายอยู่ค่ะ ก็คิดว่าเนาะ อาจจะมาโตข้างนอก ก็รอติดตามนำกันเนาะค่ะ ไปแอบกวนเอื้อยละค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ มื้อหน้าก็มาพบพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า